ทีนะว่าอะไรทุกครั้งอะไรนะ
ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนราชวงศ์นะครับเช่นจากราชวงศ์สุยมาเป็นราชวงศ์ถังเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยปฐมกษัตริย์เนี่ยจะให้นักประวัติศาสตร์เขียนประวัติศาสตร์ในยุคราชวงศ์ก่อนว่า
อ่า แล้วโอ้โห
ที่ล่ม
สุดยอด
ทำไม ราชวงศ์เฉียนเฉาและราชวงศ์ที่แล้วทำไมถึงให้ล่มนะครับนะให้เขียนมานะครับเพราะมีบางคนที่เขารู้แล้วเล่าแล้วก็ มีพวกที่มาบันทึกขัดเกลาแล้วก็เขียนแล้วก็ถวายให้นะครับนะซึ่งบางครั้งนะครับนะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง นะครับนะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง
คือเรื่องจริง
เพราะว่าเช่น
ไม่จริงไม่รู้แต่ผมอยากจะรู้ว่าขบวนการตรงเนี้ย หนึ่งนะผมไม่เชื่อว่ากษัตริย์ให้เขียนเพราะว่าถ้ากษัตริย์ให้เขียนนะมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะเลีย มันจะต้องมีระบบของกลุ่มคนที่สืบทอดจิตวิญญาณว่าการเขียนบันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้แม้จะถูกฆ่าถูกบีบบังคับเขาก็ไม่ยอมเขียนเฉลียกษัตริย์องค์รุ่นหลัง อันเนี้ย พอมีความรู้ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายนะที่จะมีสายการบันทึกอย่างต่อเนื่องมาขนาดนี้นะ
ท่านต้องเข้าใจนิดหน่อยนะครับว่า ไอ้ผู้ที่จะบันทึกนี้ได้ก็มีเฉพาะ ในราชสำนักที่มาทำเรื่องประวัติศาสตร์นะครับนะราชสำนักเท่านั้นเองที่ทำได้คนธรรมดาเขาทำไม่ได้หรอกนะครับไม่มีองค์กรที่ไหนมานั่งบันทึกประวัติศาสตร์ไม่มีนะครับนะก็มีมาจากราชสำนักนะครับนะ
อืม อืม
มันมีมาจากราชสำนักแล้วก็ มันก็มีอย่างนี้ด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะว่า มีการบันทึกความเป็นไปของฮ่องเต้และรัชกาลปัจจุบันแต่ไม่ให้ดูไม่ให้ฮ่องเต้องค์นั้นดูนะครับนะ
อ่าอ่า
มันก็มีลักษณะอย่างนี้เหมือนกันครับแต่เรื่องการบันทึกประวัติศาสตร์นี้มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับ นานขนาดที่ว่าเล่าปี่พูดอะไรกับขงเบ้งเนี่ยก็มีการบันทึกมาพูดเหมือนกับว่าไปคู่บันทึกเหมือนกับว่าไปนั่งฟังเขาคุยกันเนี่ยแต่
อืมอืม
มันลักษณะการบันทึกมี ก็ทำมาอย่างดีนะครับนะคือของจีนนี่เป็นนักบันทึกนะครับนะ ไอ้ต้องยอนะครับนะเพราะวัฒนธรรมจีนนี่เน้นของการขีดเขียนแต่พูดให้ท่านฟังนิดว่าเนื่องจากวัฒนธรรมของจีนเนี่ยเน้นการขีดเขียนเลยการออกเสียงมั่ว แล้วแต่ใครจะออกเสียงก็ได้ นะครับเช่นคำว่าฝออย่างเงี้ยนะครับนะถ้าภาษากวางตุ้งออกเสียงว่าฝัดภาษาฮกเกี้ยนเนี่ยว่าฮุดภาษาเตี้ยวจีออกว่าฮุกเขาอุกอฮุกนะครับนะ เนี่ยมันออกเสียงไงก็ได้เพราะว่าวัฒนธรรมจีนไม่ได้เน้นการออกเสียงแต่เน้นที่ตัวเขียนนะครับแต่การที่
อืมอืม
วัฒนธรรมอินเดียนะครับตั้งแต่สมัยพระเวทมาไม่เน้นการเขียนเน้นแต่การฟังก็เลยการออกเสียงจะต้องอักขระวิธีออกเสียงกะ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 งะต้องชัดจะมาฮุกเป็นฮุดอะไรเป็นอย่างนี้มั่วอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ เอายกตัวอย่างครับ
โอ้นี่คือข้อแตกต่าง
ของวัฒนธรรมมันต่างกันนะครับ ในพม่าในไทยออกพุทธังสรณังคัจฉามิเหมือนกัน แต่ในประเทศจีนออกเสียงไม่เหมือนกันหมดเลยนะไม่มีใครออกเสียงเหมือนกันพูดภาษาจีน
เดี๋ยว ครับ ย้อนกลับไปที่เมืองจีนทำไม สามก๊กมีหลายต้นฉบับ การวิเคราะห์ซ้อน ซันกัวเหยียนยี่ก็ยังมีอีกสิ่งเหล่านี้เนี่ยในสังคมจีนเนี่ย มันยังจะมีไอ้ บทวิเคราะห์อย่างเงี้ยในยุคจ้านกัวในยุคชุนชิวอะไรพวกเนี้ยมันมีคนเขียนบันทึกอย่างเงี้ย เยอะใช่ไหม ทำไมมันมีอ่ะทำไมมันมีอ่ะ
อ๋อครับ เดี๋ยวท่านต้องทราบนิดหน่อยนะครับว่าซานกัวเหยียนยี่นี่เป็นวรรณคดีนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะถ้าเรื่องจริงก็เรียกซานกัวจื้อนะครับนะซึ่งหลายคนที่ศึกษาสามก๊กก็ไม่รู้ซานกัวจื้อนะครับซึ่งเขียนในสมัยราชวงศ์จิ้นนะครับนะเป็นราชวงศ์ของสุมาเอียนนะครับราชวงศ์จิ้นเพราะว่าเพิ่งผ่านยุคสามก๊กมานะครับและก็มีคนแก่ที่ยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่สมัยยุคโน้นเนี่ยยังมีก็เลยได้ประวัติเรื่องนี้มานะครับและบันทึกเป็น แล้วก็ในซานกัวจื้อตัวละครจะ บางเรื่องเป็นคนละเป็นบทบาทคนละคนเลยเช่นว่าในซานกัวเหยียนยี่ที่เราเจอที่มาแปลเป็นไทยนะครับฉบับพญาพระกังหนเนี่ยไปว่า เตียวหุยเมาเหล้าแล้วก็เอาไม้ไปทุบตีไอ้ ตกอิ่วจริงๆแล้วเล่าปีเป็นคนตีนะครับแต่ในเรื่องคือง่ายว่าในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับมันมีเฉพาะซานกัวจื้อแล้วก็ที่ขงเบ้งเก่งขนาดนี้กวนอูเป็นคนซื่อสัตย์ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องแต่งขึ้น ในยุคราชวงศ์ เหวียนก็คือหลัวกวนจงเป็นญาติของท่านเนี่ยหลัวกวนจงเป็นคนแต่งขึ้นแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าซานกัวจื้อแต่เรียกว่าซานกัวเหยียนยี่ นะครับนะ
นะที่คนไทยได้อ่านก็คือฉบับของพระคันหนเนี่ยก็คือแต่งเอาใช่ไหมไม่ได้เป็นข้อมูล
ซานกัวเหยียน
อย่างนี้ก็เหมือนกับ
มันไม่ได้ข้อมูลประวัติศาสตร์
ไม่ก็เหมือนกับอะไรนะพระเสวียนจ้างไปอินเดียก็มีต้นฉบับจริงกับต้นฉบับซีอิ๋วเนี่ยต่างกันประมาณนี้ถูกไหม
ครับครับแต่ว่าเรื่องไซอิ๋วนะครับนะนักวิเคราะห์เยอรมันบอกว่าได้เนื้อเรื่องมาจากรามายณะหรือรามเกียรติ์ของอินเดียนะครับนะ ซึ่งทุกคนที่มีจริงก็คือพระเสวียนจ้างแล้วก็ไอ้เฮ่งเจียนั่นคือ หนุมานนะครับแล้วถังซัมจั๋งก็กลายเป็นพระรามอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับนะไอ้นี้เป็นเรื่องที่มันแต่งขึ้นมาแต่ว่าไอ้ มันกลายเป็นเทพนิยายแต่ว่าไอ้ซานกัวเหวียนยี่มันยังมีเชิงประวัติศาสตร์แต่ว่ามันกลายเป็นมายกย่องบุคคลให้กลายเป็นไอดอลนะครับเช่นยกย่องให้ไอ้ขงเบ้งเป็นไอดอลแล้วก็ไอ้จิวยี่เนี่ยกลายเป็นตัวชั่วเป็นคอยตัวอิจฉาตายด้วยความอิจฉาเพื่อนจริงๆแล้วจิวยี่ไม่ได้เป็นคนเลวอย่างนี้เลยนะครับในซานกัวจื้อไม่ได้เป็นคนเลวเลยนะครับนะแต่ว่า
ซันกัวจื้อบ้านเรามีการแปลไหมซันกัวจื้อ
ในซานกัวเหวียน ไม่มีศูนย์ ไม่มีไม่คนไทยจำนวนมากนะจะวิเคราะห์ก็วิเคราะห์จากซันกัวเหยียนยี่ไม่ก็เลยไปวิเคราะห์ในเรื่องนิยายครับ
อืม ไม่เคยได้ยินเลยอะไรซันกัวจื้อจื้อตัวไหนอ่ะ
เอาเลยยกตัว อ๋อท่านไม่รู้นะ ไอ้จื้อที่แปลจื้อชี่นั่นแหละจื้อชี่นะครับจื้อชี่ นะครับนะ ถ้าท่านสนใจก็ลองหาซันกัวจื้อนะครับในเน็ตนะครับนะซันกัวจื้อไม่ใช่ซันกัวเหยียนยี่นะครับซันกัวจื้อ เอายกตัวอย่างก็แล้วกันนะครับนะไอ้ที่ว่าขงเบ้งไปขอยืมคันธนูจากไอ้โจโฉที่ว่าเรือฟางนะครับนะไอ้เรือแล้วก็เป็นทหารฟาง
สองแสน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 อัน
ได้ธนูมาฟรีๆนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ขงเบ้งคนทำหรอกไอ้นั่นซุนกวนเป็นคนทำนะครับนะ เป็นการลบครั้งอื่นนะครับแล้วก็ในเนื้อเรื่องนี้ก็เอาจับเอาบทบาทนี่มาเป็นของขงเบ้งแล้วก็ขงเบ้งก็เลยกลายเป็นเทพไปเลยครับในเรื่องสามก๊กครับแล้วก็ขงเบ้งก็สามารถเรียกลมเรียกฝนทำนองอย่างนี้นะครับนะซึ่งในซันกัวชื่อไม่มี นะครับนะมันไม่มีครับนะ
คือถ้าเป็นอย่างนี้นะผมเห็นต่างนิดนึงนะ
ไอ้ตรงนี้ที่ว่า
ถ้าเผื่อมันหักล้างกันถึงขนาดนี้เนี่ย
ครับ
คนจีนก็น่าจะกระทืบไอ้คนเขียนเนี่ยหลัวกว้านจงไปนานแล้วเพราะมันเขียนจนเสียหายไง มันไม่น่าจะได้รับการยกย่องสืบต่อมาแล้วเขียนเป็นตำราสร้างเป็นหนังนะ
อ๋อ คือว่าท่านต้องเข้าใจนะครับว่า
ทำไมมันต่างกันขนาดนี้แหละ
ท่านรู้จักเทพกวนอูไหม กวนอูที่ได้เป็นเทพนะก็เพราะมาจากไอ้เรื่องซันกัวเหยียนยี่นี่แหละครับ ท่านเนี่ยลืมนะครับว่า คนจีนที่ท่านรู้จักนะเป็นเพียงแค่คนจีนในสมัยราชวงศ์หมิงกับราชวงศ์ชิงนะครับส่วนคนจีนในยุคราชวงศ์ฮั่น คนปัจจุบันคนไทยคือคนพ้นทะเลเขาไม่รู้จักกันหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นก็รู้จักกวนอูในฐานะที่เป็นเทพอะไรอะไร ผู้ซื่อสัตย์อะไรนะครับนะแต่ถ้าคนสมัยราชวงศ์ถังราชวงศ์อะไรเขาไม่ได้มาชื่นชมหรอก คนจีนมาชื่นชมกวนอูนะครับนะหรือเล่าปี่เฉพาะในสมัยราชวงศ์หมิงซึ่งมันมีเรื่องซันกัวเหยียนยี่แต่งกันเป็นที่แพร่หลายแล้วและอย่าง ที่มันครองใจประชาชนท่านทราบไหมเพราะอะไรก็เพราะเอามาแสดงเป็นงิ้ว นะครับไอ้งิ้วนี่พบชาวบ้านล้านถิ่น ตาสีตาสาก็รู้จักหมด ไม่ต้องนักวิชาการนะครับนะและส่วนซานกัวจื้อรู้เฉพาะนักวิชาการครับนะถ้าคนธรรมดาตาสีตาสาแล้วไม่รู้ก็รู้แต่ดูงิ้วมีไอ้โจโฉเป็นตัวชั่วหน้าดำแล้วก็จิวยี่ก็เป็นตัวอิจฉาเขาก็รู้แต่อย่างนี้แหละนะครับนะแต่ข้อมูลข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์คนทั่วไปไม่รู้ครับนะและความจริงผมจะบอกให้ฟังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอละย้อนเดี๋ยวมันจะห่างแวะไปไกลนะเอากลับไปที่ตัวบันทึก
เทพที่น่าจะ ครับ
กลับไปที่ตัวบันทึกประวัติศาสตร์นะ
ครับ
บันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือมีที่ท่านบอกมีกษัตริย์เป็นคน เรียกว่าอะไรให้การสนับสนุนมีทีมงานบันทึกเขาเรียกว่าพงศาวดารนึกได้ละคำว่าพงศาวดารเนาะ แล้วก็
ครับครับ
ต่อเนื่องกันมาแต่ทำไมมันสามารถบันทึกจริงๆแล้วไม่ใช่มีแต่ของประเทศจีนนะที่เราได้ดูเยอะๆหนังของเกาหลีเนี่ยโอ้โห ของอะไรอันชอนชอนอะไรเนี่ยโอ้โห แดจังกึมหนังมารุ่นหลังๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นบันทึกในราชวงศ์ ของ จีนของเกาหลีแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากเลย
เกาหลี
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยไม่มี
ท่านครับท่านคงไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเกาหลีก็คือจีนวัฒนธรรมจีนเขารักษาได้มากกว่าประเทศคนจีนอีกนะครับไม่ต้องพูดหรอกเรื่องเกาหลีนะครับนะเพราะเขาก็มีการศึกษาแบบของลัทธิขงจื๊อมาตั้งพันกว่าปีนะครับตั้งแต่สมัยโน้นนะครับถ้าท่านดูเรื่องเหลียงซานป๋อจูอิงไถนะครับนะไอตัวพระเอกแล้วก็ตัวนางเอกซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยจริงๆผู้หญิงไม่มีการศึกษาก็อุตส่าห์ไปร่ำเรียนโรงเรียนนะครับนะไอ้คำว่าโรงเรียนประเทศจีนมีตั้งแต่สมัยโบราณนะครับนะ ซึ่งในประเทศ แถวๆนี้นะครับนะยกตัวอย่างมาเลเซียคำว่าโรงเรียนไม่มีต้องใช้คำว่า sekolah คือภาษาอังกฤษเพราะว่าในสังคมเขาไม่มีโรงเรียนแต่ผมว่ารวมทั้งประเทศไทยเราก็ไม่มีโรงเรียนมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อการศึกษาไม่มีก็ท่านอย่ามาพูดเลยว่าจะไม่ คนที่จะมาคิดอย่างนี้ต่อยอดอย่างนี้ได้มันไม่มีนะครับต้องเข้าใจว่าของจีนเขามีตั้งแต่สมัยคงจือนะครับนะยุคโน้นก็มีการศึกษากันแล้วนะครับนะและมีทั้งการศึกษาของทางหลวงแล้วก็การศึกษาแบบของทางลาดก็คือว่าสมมติว่าในหมู่บ้านเนี่ยใครเป็นเศรษฐีก็จ้างครูนะครับมาสอนที่บ้านเลยอย่างนี้ก็มีการศึกษาอย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็เช่นท่านไท่ซุยอย่างนี้นะครับนะตอนเป็นเด็กเนี่ยเนื่องจากอากูของท่านเนี่ยก็เปิดโรงเรียนแค่โรงเรียนอนุบาลครับนะเปิดในสำนักในวัดเลยแล้วท่านไท่ซุยก็เรียนจากอากูถึงแม้จะเป็นเด็กยากจนแต่ก็มีการศึกษานะครับนะคือการศึกษาของจีนนี่มันแพร่หลายนะครับนะในขณะที่ของบ้านเรามันไม่มีการศึกษานะครับมีแต่เรื่องอภินิหาร ผมพูดง่ายๆนะมีแต่อภินิหารอยู่ยงคงกระพันนะครับ ไอ้เรื่องอื่นรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับนะจะมี
ของบ้านเราก็มีนิดหน่อยก็คือบอกว่าโรงเรียนอยู่ในวัดเนี่ยใช่ไหมนักเรียนก็เข้าไปเรียนกับพระที่เก่ง เรียนใบลานเรียนอะไรที่พอเห็นเป็นภาพเก่าๆนะ นิดหน่อย
มันคล้ายๆมันไม่ใช่เรียนประวัติศาสตร์คนนะครับนะ
อืม
มันเป็นการมันไม่ใช่ประวัติศาสตร์คนไม่ใช่ประวัติศาสตร์ของคนที่มาสู้ชีวิตจนกระทั่งชนะวัฒนธรรมอย่างนี้ไม่มีครับ
เรียน อืมอ๋อนี่คือประเด็นใช่ใช่
มัน คือมันก็มีแต่ว่าเจ้าชายไปศึกษากับพระฤาษีแล้วกลับมาก็มาครองราชย์อะไรทำนองนี้นะครับนะไอ้ที่มาพ่อแม่ต้องถึงกับทิ้งลูก นะครับแล้วลูกก็เติบโตมาด้วยความยากลำบากช่วยตัวเองเนี่ย ไม่มีเรื่องอย่างนี้ในหัวสมองนะครับมันไม่ดีนะครับ
แต่เมื่อกี้ที่ท่านพูดเด่นมากนะที่ว่ามีมาตั้งแต่สมัยยุค ขงจื้อ นะแล้วก็เหลาจื้อก็ตั้งเป็นสำนักแล้วก็มีคนเข้าไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวอันเนี้ยเห็นจากภาพในหนังนะว่าติดตามเป็นขบวนนั่งเรียนแต่งตัวท่อง ศัพท์ท่อง ปรัชญาเนี่ยซันจื้อจินอะไรพวกเนี้ยนะอันนี้คือมีมานานแล้วใช่ไหมตั้งแต่
ครับ
กี่พันปีมาแล้ว
ครับครับ ครับแล้วอย่างท่านต้องทราบนิดหน่อยนะครับนะว่า ถ้าจะกล่าวกันจริงๆแล้วนะก็บอกว่าประเทศจีนหรือคนจีน ไม่มีศาสนานะครับนะไม่มีศาสนาพูดแล้วอย่าตกใจนะครับศาสนาที่แบบอินเดียผลิตออกมาอย่างนี้นะครับมีระบบพระเจ้าอย่างนี้ประเทศจีนไม่มีนะครับนะประเทศจีนถึงรับศาสนาอื่นได้ง่ายดายนะครับนะคนจีนเอาล่ะพูดให้ฟังว่าและจีนไม่มีศาสนาจีนมีอะไรมีแต่ปรัชญาหรือเจ้าปรัชญาซึ่งเรียกว่าจื่อคงจื่อ的จื่อเหลาจื่อ的จื่อซุนจื่อ的จื่อไอ้จื่อนี่ไม่ใช่แปลว่าเด็กนะครับหรือว่าลูกนะครับแปลว่าปรมาจารย์เลยนะครับนะ คงอะไรปุกจื่อจื่อแล้วก็สำนักบรรดาเกจิอาจารย์ที่ก็เรียกว่าไปจาจูจื่อนะไอ้จาตรงนี้ไม่ใช่แปลว่าบ้านแล้วแปลว่าสำนักเลยสำนักปรัชญาเลย School of Philosophy นะครับนะเช่น เต้าจาไม่เรียกว่าเต้าเจ้านะครับคือสำนักปรัชญาเต๋า ซึ่งพอมาทีหลังที่ศาสนาพุทธเผยแพร่เข้ามากลายเป็นเต้าเจ้าคือกลายเป็นศาสนาเต๋า ซึ่งมีเรื่องอภินิหารด้วยนะครับเขียนยันต์ต่างๆแต่ถ้าในสมัยยุคชุนชิวจ้านกัวนะ ตอนที่อินเดียไม่เข้ามานะครับนะมีแต่ป่ายจาจูจือคือ สำนักเจ้าลัทธิร้อยสำนักจริงๆอาจจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่เขาเรียกง่ายๆว่าป่ายจาแปลว่าร้อยสำนัก จูจือจูแปลว่าทั้งหลายจือแปลว่าปรมาจารย์ครับปรมาบรรดาเกจิปรมาจารย์ทั้งหลายร้อยสำนัก นะครับเช่นหรูจา คือสำนักของขงจือแล้วก็มีม่อจามีฝาจาในสำนักหมดนะครับนะ เลยคือ ความวุฒิภาวะทางความคิดมันมีมาตั้งแต่ 2,000 กว่าปีแล้วตั้งแต่ยุคโน้นนะครับแล้วก็มีการจดบันทึกมีการเรียนมาตั้งแต่สมัยโน้นแล้วเพราะฉะนั้นความนึกคิดมันผิดกันครับนะ
อืมอืมอืม
หรือมันผิดกัน
อันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอดนี่คือประเด็น